หลังจากใบเขียวแล้วแตกยอดไวทุกต้นนะครับ ก็ด้านหลังนี้เป็นต้นลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ต้นไม้เราเนี่ยแตกยอดไวนะครับตั้มก็ปรับนะครับ เอาชุดระเบิดรากนะมาใช้ ก็คือทางใบเนี่ยครับเราก็สะสมอาหารไปเนาะใช้ ปุ๋ยทางใบสูตรสะสมอาหารไปปุ๊บถามว่า พอมันใบเขียวเข้มนะครับ หรือใบตันเนี่ยมันสามารถแตกยอดเองได้ไหมมันก็แตกยอดเองได้ตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเร่งนะครับให้มันแตกยอดไวขึ้นได้รอบเร็วขึ้นการเจริญเติบโตก็เร็วขึ้นนะครับตั้มก็เลยนะครับพอมันใบตันสะสมอาหารนะวันนี้ไปเก็บข้อมูลนะครับ ก็มีต้น ลิ้นจี่จักรพรรดิอันนี้ปลูกที่บ้านนะครับ แล้วก็ต้นมะยงชิดอันนี้รอบสองนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนนะครับ ตัวต้นลิ้นจี่เองนะครับ ไซส์นี้ปลูกมาห้าปีแล้วครับ ก็ ใช้ ชุดระเบิดรากนะครับ อย่างละห้าช้อนเลยต้นใหญ่เนาะก็แคลเซียมไนเตรตห้าช้อนฮิวมิกห้าช้อนครับผสมน้ำน้ำไม่ fix นะครับ อันนี้เอาแค่บัวเล็กสิบลิตรนะครับ ก็ราดไป ก็ปกติถ้าทิ้งไว้เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณร่วมๆสามถึงสี่สัปดาห์ถึงจะแตกยอด อันนี้ผ่านไปสัปดาห์เดียวนะครับเจ็ดวันแตกเลยนะครับ ก็ ตัวมะยงชิดเอง ตัวทุเรียนเองก็แตกยอดไวนะครับ ก็เทคนิคนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ คือเอาชุดระเบิดรากเนี่ยไปกระตุ้น เรียกว่าไปดึงใบนะครับ ให้มันแตกยอดเร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเร่งรอบใบแล้วก็ได้ใบใหม่ กระตุ้นการเจริญเติบโตให้ไวขึ้นครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ